กลับมาทักทายแฟนๆ The Shock ในรูปแบบของ The Shock Retro ช่วงนี้นะครับ มีเรื่องเก่าๆ เอามาเล่าใหม่อีกครั้งหนึ่งให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ดีไหมครับ ถ้าดีก็ คอมเมนต์บอกกันบ้าง ถ้าไม่ดีก็ อย่าเฉยครับ ก็บอกว่าไม่ดีไม่ดีไม่ชอบ จะได้แบบไปทำอย่างอื่นแทน <laughs> วันนี้ มีเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเพื่อน เดี๋ยวเราลองฟังกันดูเป็นเรื่องเล่าตั้งแต่ยุค เอ่อ ไนน์ตี้ Shock แล้วนะครับ ตั้งแต่ปี สามแปด สามเก้า สี่สิบ แถวๆนั้นน่ะนะมาผ่านมาถึงวันนี้ก็กี่ปีละ ยี่สิบ กว่าปีละ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ปีละโห นานเหมือนกัน เรื่องนี้คุณเบิร์ตเล่าแน่นอนที่สุด พี่ป๋องเป็นคนจัดนะฮะ คุณเบิร์ตเนี่ย แกมีอาชีพวิ่งค้าขายต่างจังหวัด ตอนเด็กๆแกอยู่ปากน้ำครับแกเล่าว่าเด็กๆแกซนมากเรียนอยู่ปากน้ำ มีเพื่อนคนหนึ่ง เรียนตั้งแต่ประถมด้วยกัน ชื่อบัณฑิตก็ติดต่อกันเรื่อยมาเจอบ้างไม่เจอบ้างแล้วแต่สภาพว่าเวลาว่างจะตรงกันหรือเปล่า ช่วงหลังๆหลังจากที่โตเป็นหนุ่มแตกเนื้อหนุ่มทำมาหากินทำการทำงานกันหมดแล้วเนี่ยก็นานๆจะเจอกันที นะครับ ซึ่งหลังจากไม่เจอกันสักสี่ ห้าเดือนเนี่ยคุณเบิร์ต ซึ่งปกติทำงานต่างจังหวัด ก็เข้ามาที่กรุงเทพพอเข้ามากรุงเทพด้วยความที่ไม่ได้เข้ามานาน ก็ไหนๆก็เข้ามาแล้วก็โทรนัดแนะหาเพื่อนๆทุกคนว่าใครว่างไหมวันวอเวลานอวันนี้เวลานี้เฮ้ยจะเข้ามากรุงเทพเจอกันหน่อย เจอกันดีกว่าเพื่อน แกก็ระหว่างที่ ก่อนจะมาถึงกรุงเทพ แกก็พยายามโทรหาเพื่อนโทรหาคนนั้นโทรหาคนนี้โทรหาคนโน้นมันพอจะนึกถึงใครได้ที่อยู่ กรุงเทพก็พยายามติดต่อพยายามจะโทรเพื่อนัดหมายจะได้มาเจอกัน ปรากฏว่าไม่มีใครว่างเลย ไม่มีใครว่างเลยไอ้ที่ มีไม่ว่างก็มีไม่ติดก็มีไม่ได้รับสายก็มีสรุปมากรุงเทพครั้งนี้เฟล ไม่ได้นัดใครไม่ได้เจอใครแกก็เลยขับรถไปปากน้ำไปถิ่นเก่า นะครับ ก็ขับรถไปปากน้ำบังเอิญบังเอิญเหมือนฟ้าลิขิตได้เจอเพื่อนจริงๆ แล้วเป็นการเจอแบบแปลกๆคือขับรถมาปุ๊บ ก็ไปเจอเพื่อนชื่อบัณฑิต บัณฑิตเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์สวนมาก็เลย ตะโกนทักทายกัน นะครับ ทักทายคุยกันเสร็จเอ้ยไป ก็ไปนั่งกันไปคุยกันไปกินเหล้ากัน นะครับหาร้านเลย คือเพื่อนเก่าอะตั้งแต่ยุคประถมนะคบกันมาตั้งแต่เด็กๆโอ้เป็นหลายสิบปี ค่ำคืนนั้นก็รำลึกความหลัง เฮ้ยแยกนั้นร้านนี้ตรงนู้นไปทุกที่ สนุกสนานเลยเพลินคุยกันร้อยแปดพันเก้ากอดกอดคอกันกินเหล้าโอ้ยโสเสเฮฮานานๆเจอกันทีตามแบบฉบับของเพื่อน พอถึงตีสองก็ พอละก็เลยแยกย้าย คุณเบิร์ตเนี่ยจะไปส่งบัณฑิตเพราะว่าบัณฑิตเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาถูกไหมก็เพื่อนก็เกรงเอ้ยจอดมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้เดี๋ยวกูไปส่งมึงเอง เพื่อนบัณฑิตก็บอกเอ้ยไม่เป็นไร เอามอเตอร์ไซค์มาไปได้ เอ้ยงั้นงั้นเดี๋ยวมึงขับไปเดี๋ยวกูขับตาม ให้บัณฑิตขี่มอเตอร์ไซค์ไปคุณเบิร์ตก็ขับ รถใหญ่ตามไปคอยเป็นบอดี้การ์ด ก็ขับไปเรื่อยๆปื๊ดตามตามกันไป พอก่อนที่จะถึงแยกหอนาฬิกา ที่ปากน้ำนะ ก่อนจะถึงแยกหอนาฬิกา บัณฑิตคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ส่งสัญญาณบุยใบอ่าใช้คำนี้บุยใบประมาณว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะแวะโทรศัพท์ก่อน คือยุคก่อนมันจะมีตู้โทรศัพท์สาธารณะถูกไหมคุณผู้ฟังบัณฑิตก็ส่งสัญญาณว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะแวะโทรศัพท์ก่อน ปึ๊บ เบิร์ดก็โอเครู้กัน ก็เลยจอดปึ๊บบัณฑิตก็โทรศัพท์ คุณเบิร์ดก็ แวะรอจอดรอ จอดรอ ปึ๊บ พอโทรเสร็จปุ๊บก็อ่ะเดินทางต่อบัณฑิตก็นำหน้าอ่าเบิร์ดก็ขับตามหลัง ปรากฏผ่านถึงแยกหอนาฬิกา <coughs> ก็เห็นอุบัติเหตุเกิดขึ้น รถบรรทุกสิบล้อคุณผู้ฟัง ซัดเข้ากับรถเก๋ง รถเก๋งติดไฟแดงสิบล้อมาอีกท่าไหนไม่รู้ซัดตั้ม เละ นะฮะ โอเค เจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานทั้งบัณฑิตทั้งคุณเบิร์ตก็ขับรถผ่านแยกมา สักแป๊บหนึ่ง ก็มาถึงบ้านของบัณฑิต ก็ส่งบัณฑิตเรียบร้อยก็ทักทายล่ำลากันบอกเฮ้ย ไอ้ดิตเมื่อคู่นี้นะ ถ้าเอ็งไม่โทรศัพท์นี่มันอาจจะเป็นเราก็ได้นะเว้ย เออว่ะเอ้ยกูว่าแบบนั้น โชคดีที่ที่แวะ โทรศัพท์ก่อน เพราะคำนวณเวลาเนี่ยจังหวะไล่เลี่ยกันเลยถ้าเราไปเราไม่แวะโทรศัพท์ไปถึงตรงนั้นจอดติดไฟแดงอาจจะเป็นเราสองคนเนี่ยที่สิบล้อมาแล้วก็ตึ้มเข้าไป ก็ล่ำลาบัณฑิตก็เข้าบ้านคุณเบิร์ตก็กลับที่พักของตัวเอง เช้าวันรุ่งขึ้นครับคุณผู้ฟัง คุณเบิร์ตเขาก็โทรหาเพื่อนอีกคน โทรหา ก็บอก เฮ้ย เมื่อคืนเนี่ยมาปากน้ำไม่ได้ ไม่เจอกันเลยเจอแต่บังเอิญโชคดีเจอบัณฑิต ก็เลยโหฉ่ำเลยเมื่อคืนไปเที่ยวกัน เฮ้ย คืนนี้ว่างมาถ้าว่างมาเจอกันเดี๋ยวได้บอยดิดด้วย แกก็ชวนเพื่อนประมาณนี้โทรหาเพื่อน แต่เพื่อนเนี่ยนั่งรับสายแล้วก็ฟังอยู่ ก็แบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงเจอไอ้ดิดได้ไงเนี่ยเพื่อนก็ถามอย่างนี้นะ ไอ้ดิดมันตายไปแล้วฮะ ตายไปสองเดือนกว่าแล้ว คุณเบิร์ตก็เฮ้ย ไม่ดี ไม่ตายได้ไง ตายไม่ได้หรอกเพราะเมื่อคืนเนี่ย ตั้งแต่หัวค่ำอ่ะยันตีสองอ่ะ ก็คือนั่งกินเหล้าด้วยกันชนแก้วด้วยกันกอดคอกัน เรียก ประทานโทษนะเรียกเด็กนั่งดิ้งมาก็นั่งนั่งนั่งด้วยกันอ่ะ ตั้งแต่หัวค่ำยันตีหนึ่งตีสองอ่ะมันจะตายได้ไงบ้า แล้วขากลับนี่ยัง ขับรถไปส่งมันถึงบ้านเลยนะยังเห็นรถชนกันที่แยกแยกหอนาฬิกาเลย เพื่อนก็เลยบอกว่า เฮ้ย ไม่ใช่มันตายไปแล้วจริงๆ แล้วมอเตอร์ไซค์ดิดน่ะ มันก็ถูก รถชนตายที่แยก หอนาฬิกาเหมือนกัน คุณเบิร์ตก็งงทีนี้ เพราะว่าเมื่อคืนนี้แบบ ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำตระเวนซัดกันน่ะสารพัดเลยอ่ะกอดคอกินเหล้าซื้อดริงก์ เป็นตัวเป็นตนมันมันมันจะตายได้ยังไงไม่มีทางเป็นไปได้คือคุณเบิร์ตแบบมั่นใจมาก คือเป็นเราก็มั่นใจผมก็มั่นใจ เพราะผมเจอเพื่อนนะแล้วเป็น ตายไม่ได้อ่ะ แล้วไม่ได้อยู่กันเพียงห้านาทีสิบนาทีอยู่กันแบบเขาเรียกครึ่งค่อนคืน คุณเบิร์ตก็คาใจ คาใจ โทรกลับไปหาแม่ของบัณฑิตที่บ้าน โทรกลับไปหานะ แม่ก็เล่าเรื่องอ่ะก็ก็เล่าเรื่องที่เจอบัณฑิตให้แม่ฟัง แม่ก็บอกว่า เรื่องจริงลูก บัณฑิตเนี่ย รถมันติดไฟแดง หกล้อวิ่งมาชน เสียชีวิตตรงนั้นเลย คุณคุณเบิร์ตได้ยินก็แบบฮะ เรื่องจริงเหรอ แล้วเมื่อคืน เมื่อคืนนั่นใครอ่ะ เมื่อคืนใครที่กอดคอกินเหล้าด้วยกันเมื่อคืนใครที่คุยแบบคุยรำลึกความหลังมาตอนนั้นโดดเรียนมาที่นี่ตอนนั้นไปเที่ยวผู้หญิงตรงนี้ไปกินเหล้าตรงนั้นไปมีเรื่องกับเขาตรงโน้น ใครอ่ะ เออ พอนึกนึกย้อนไปคุณคุณเบิร์ตก็เลยคิดว่า อาจจะด้วยความเป็นเพื่อนแหละด้วยความรักแหละด้วยความผูกพัน ก็เลยแบบ ดึงอ่ะทำให้ทุกอย่าง มัน มันเบี่ยงเบนไปเหมือนวิญญาณบัณฑิต ก็คิดถึงเพื่อน แล้วอีก อีกนัยหนึ่งก็คือมา save เพื่อนด้วย ด้วยการส่งสัญญาณว่าขอโทรศัพท์เพื่อหน่วงเวลาไม่ให้เพื่อนต้องเกิดอุบัติเหตุเหมือนกับที่ตัวเองเกิดอุบัติเหตุจนเสียชีวิตที่แยกตรงนั้น นะ เป็นไปได้นะเป็นไปได้นี่คือความผูกพันของเพื่อนแล้วคุณเบิร์ตไปเจอมากับตัวเอง เรื่องน่าแปลกมาก นั่นคือเรื่องเก่านะคุณผู้ฟังแต่ว่าเรื่องใหม่ๆที่เราเคยได้ยิน ก็เคยมีคนเล่าเรื่องประมาณนี้ให้ฟังเหมือนกันอยู่ด้วยกันครึ่งค่อนคืน ตัวเป็นๆแต่มารู้ทีหลังว่านั่นคือวิญญาณนั่นคือความผูกพันระหว่างกัน จนไม่อยากจะเชื่อว่า สัมผัสเมื่อคืน คือ คนกับวิญญาณ น่าแปลกนะครับ เรื่องนี้ คือ เอ่อจะตั้งชื่อเรื่องว่าอะไร <laughs> นึกอยู่นึกอยู่ ห่วงเพื่อนห่วงเพื่อนประมาณนี้ห่วงเพื่อนนะเรื่องเก่าเรื่องเก่าเรื่องที่คุณเบิร์ตเล่าตั้งแต่ยุค ไนตี้ช็อค ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ นานแล้วนะครับอ้าวชอบไม่ชอบก็บอกกันกับ The Shock Retro เรื่องเล่าเก่าๆเอามาเล่าใหม่อีกครั้งโดยทีมงาน The Shock ที่ YouTube The Shock ติดตามกันได้ที่นี่นะครับอย่างที่บอกเน้นย้ำชอบไม่ชอบคอมเมนต์บอกกันได้ปรับตรงไหนปรุงตรงไหนแต่งตรงไหนตัดตรงไหนยินดีรับฟังนะครับ <laughs> พบกันใหม่ใน อี พี หน้าไม่รู้จะเป็นท่านใดเหมือนกันติดตามกันตอนต่อไปกับ The Shock Retro แต่ช่วงนี้ป๋าออสไปก่อนสวัสดีครับ